สวัสดีครับคุณผู้ฟัง คุณรู้ไหมครับว่าตลอด หนึ่งร้อย ปีที่ผ่านมา มนุษยชาติเราใช้ชีวิตอยู่บนยาเสพติดชนิดหนึ่งที่รุนแรงที่สุด และเราเสพติดมันจนถอนตัวไม่ขึ้น ยาเสพติดชนิดนี้ทำให้เราเดินทางข้ามทวีปได้ในไม่กี่ชั่วโมง ทำให้เรามีอาหารกินตลอดปีแม้ไม่ใช่ฤดูกาล และทำให้เศรษฐกิจโลกพุ่งทะยานอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ใช่ครับ ผมกำลังพูดถึงน้ำมัน แต่คำถามที่น่าขนลุกที่สุดที่นักเศรษฐศาสตร์และนักอนันตศาสตร์ทั่วโลกกำลังถามกันเงียบๆ ไม่ใช่ถามว่าน้ำมันจะหมดเมื่อไหร่ แต่พวกเขาถามว่า ในวินาทีที่น้ำมันหยดสุดท้ายถูกสูบขึ้นมาใช้ นิยามของคำว่าคนรวยจะเปลี่ยนไปเป็นแบบไหน ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าวันนี้โลกตื่นขึ้นมาแล้วพบว่ายุคสมัยแห่งปิโตรเลียมจบลงอย่างเป็นทางการ สิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นไม่ใช่แค่รถสตาร์ทไม่ติด หรือปั๊มน้ำมันปิดกิจการนะครับ แต่มันคือหายนะของโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมด เพราะเรามักลืมไปว่าโลกใบนี้ทำมาจากน้ำมัน ไม่ใช่แค่เชื้อเพลิง เสื้อผ้าที่คุณใส่ พลาสติกที่ห่ออาหาร ยารักษาโรค ปุ๋ยเคมีที่ใช้ปลูกข้าว หรือแม้แต่ยางมะตอยบนถนน ทุกอย่างมีส่วนประกอบของปิโตรเลียมทั้งสิ้น ดังนั้นในช่วง สิบสอง นาทีต่อจากนี้ ผมจะพาคุณไปสำรวจโลกใบใหม่ โลกที่ใบหุ้นของบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่กลายเป็นแค่เศษกระดาษ และพาคุณไปค้นคำตอบว่า ท่ามกลางความโกลาหลนั้น อะไรคือความมั่งคั่งที่แท้จริง ที่จะทำให้คุณและลูกหลานรอดพ้นจากยุคมืดครั้งใหม่นี้ได้ ก่อนอื่นเราต้องยอมรับความจริงข้อแรกก่อนครับว่า เมื่อน้ำมันหมด เงินดอลลาร์หรือสกุลเงินกระดาษ อาจไม่ใช่พระเจ้าอีกต่อไป ในยุคน้ำมันระบบเศรษฐกิจโลกถูกค้ำยันด้วยสิ่งที่เรียกว่าเปโตรดอลลาร์ คือการที่ทั่วโลกต้องซื้อน้ำมันด้วยเงินดอลลาร์สหรัฐทำให้ค่าเงินนี้ทรงพลัง แต่เมื่อสินค้าหลักของโลกหายไป อำนาจของเงินตราจะสั่นคลอนอย่างรุนแรง สิ่งที่จะมีค่าขึ้นมาแทนที่คือสิ่งที่จับต้องได้ และจำเป็นต่อการดำรงชีวิตจริง ๆ สิ่งแรกที่จะกลายเป็นทองคำในยุคถัดไปไม่ใช่ทองคำแท่งสีเหลืองๆที่เราเก็บในตู้เซฟครับ แต่มันคือแร่ธาตุหายากหรือ critical minerals ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เมื่อเราเผาน้ำมันไม่ได้ โลกต้องหันไปหาไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม และรถยนต์ อี วี จะไม่ใช่ทางเลือก แต่เป็นทางรอดเดียวครับ และหัวใจของโลกไฟฟ้าคือแบตเตอรี่และสายไฟครับ นั่นหมายความว่าใครก็ตามที่ครอบครองเหมืองลิเธียม โคบอลต์ นิกเกิล และที่สำคัญที่สุดคือทองแดงครับ ทองแดงจะกลายเป็นโลหะที่มีค่าดั่งทองคำ เพราะโลกไฟฟ้าต้องใช้สายไฟทองแดงโยงใยไปทุกที่ ยิ่งโลกต้องการไฟฟ้ามากเท่าไหร่ ราคาของแร่พวกนี้จะพุ่งสูงจนประเมินค่าไม่ได้ ประเทศที่เคยร่ำรวยจากการขุดเจาะน้ำมันอย่างซาอุดีอาระเบีย หรือกลุ่มโอเปกอาจจะเป็นอดีตครับ และมหาอำนาจใหม่จะย้ายไปอยู่ที่ประเทศที่มีแร่เหล่านี้ เช่น ชิลี ออสเตรเลีย หรือประเทศในแอฟริกาที่มีเหมืองแร่หายาก ความมั่งคั่งรูปแบบที่ สอง อันนี้น่ากลัวและใกล้ตัวกว่าแร่ธาตุครับ นั่นคือความมั่นคงทางอาหาร หรือพูดให้เจาะจงกว่านั้นคือดินและปุ๋ย คุณรู้ไหมครับว่าสาเหตุที่โลกเราเลี้ยงประชากร แปดพัน ล้านคนได้ทุกวันนี้ เพราะเราใช้ปุ๋ยเคมีและยาฆ่าแมลงที่ผลิตจากผลพลอยได้ของปิโตรเลียม เมื่อน้ำมันหายไป ต้นทุนการผลิตอาหารจะพุ่งสูงขึ้นมหาศาล การขนส่งอาหารข้ามโลกจากอเมริกามาไทย หรือจากไทยไปยุโรป จะทำได้ยากและแพงระยับเลยครับ ในวันที่ซูเปอร์มาร์เก็ตไม่มีของมาเติม คนที่รวยที่สุดไม่ใช่คนที่มีตัวเลขในบัญชีพันล้านนะครับ แต่มันคือคนที่มีที่ดินทำกินที่มีแหล่งน้ำสะอาด และมีความรู้ในการปลูกอาหารกินเองได้ครับ ที่ดินรกร้างว่างเปล่าที่เคยถูกมองข้าม จะมีค่ามากกว่าคอนโดหรูใจกลางเมือง เพราะคอนโดกินไม่ได้ แต่ที่ดินผลิตแคลอรี่ได้ ในยุคขาดแคลนพลังงาน แคลอรี่จะเป็นสกุลเงินที่เสถียรที่สุดครับ ใครผลิตอาหารส่วนเกินได้ คนนั้นคุมเกมครับ และประเทศเกษตรกรรมอย่างไทย ถ้าเราบริหารจัดการดีๆ เราอาจจะกลายเป็นซาอุดิอาระเบียแห่งอาหารในยุคนั้นได้ครับ ใครจะไปรู้ ความมั่งคั่งรูปแบบที่ สาม อันนี้น่ากลัวและใกล้ตัวกว่าแร่ธาตุครับ นั่นคือเทคโนโลยีและการจัดการขยะ ฟังดูไม่เท่ใช่ไหมครับ แต่ลองคิดดูนะครับ เมื่อเราผลิตพลาสติกใหม่จากน้ำมันไม่ได้อีกแล้ว พลาสติกเก่าที่ลอยเกลื่อนทะเล หรือกองเป็นภูเขาขยะในวันนี้ จะกลายเป็นเหมืองทรัพย์สินทันทีครับ เพราะเราต้องขุดมันขึ้นมารีไซเคิลซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพื่อมาทำบรรจุภัณฑ์หรือชิ้นส่วนเครื่องจักร ใครที่มีเทคโนโลยีในการแปลงขยะกลับมาเป็นวัตถุดิบ หรือใครที่รู้วิธีการซ่อมแซมสิ่งของให้ใช้งานได้นานชั่วกาลปาวสาน จะกลายเป็นเศรษฐีใหม่ครับ เพราะยุคใช้แล้วทิ้งหรือ throw away culture จะจบลงอย่างถาวร เราจะเข้าสู่ยุคที่ของทุกชิ้นต้องซ่อมได้ และต้องใช้ให้คุ้มค่าที่สุดครับ ทีนี้เราลองขยับภาพให้กว้างขึ้นไปในระดับภูมิรัฐศาสตร์ หรือการเมืองโลกบ้างครับ เมื่อเส้นทางขนส่งน้ำมันทางเรือหมดความหมายลงแล้ว ช่องแคบมะละกาหรือคลองสุเอซที่เคยเป็นคอหอยของเศรษฐกิจโลก อาจจะลดความสำคัญลง สิ่งที่จะมาแทนที่คือโครงข่ายสายส่งไฟฟ้าครับ ความมั่งคั่งจะไหลไปสู่ภูมิภาคที่ผลิตพลังงานสะอาดได้เสถียรที่สุด ประเทศที่มีแดดแรงตลอดปี ประเทศที่มีลมพัดแรง หรือประเทศที่มีเทคโนโลยีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟิวชันจะกลายเป็นผู้ส่งออกพลังงานรายใหม่ เพื่อนบ้านจะซื้อขายไฟฟ้ากันผ่านสายเคเบิลไม่ใช่ใส่เรือบรรทุกน้ำมันอีกต่อไป ใครคุมสวิตช์ไฟ คนนั้นคุมอำนาจต่อรอง และสิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือการเปลี่ยนแปลงของวิถีชีวิตครับ ในวันที่การเดินทางแพงมหาโหด การท่องเที่ยวข้ามโลกอาจจะกลายเป็นเรื่องของเศรษฐีระดับท็อปเท่านั้น คนทั่วไปจะกลับมาใช้ชีวิตในท้องถิ่นมากขึ้น หรือ localization ครับ ชุมชนจะแข็งแรงขึ้น ความมั่งคั่งจะไม่ใช่วัดกันที่ว่าคุณมีรถสปอร์ตจอดกี่คัน เพราะรถสปอร์ตที่ไม่มีน้ำมันก็คือที่ทับกระดาษราคาแพงครับ แต่จะวัดกันที่ว่าบ้านคุณพึ่งพาตัวเองได้แค่ไหน คุณมีหลังคาโซลาร์เซลล์ที่ผลิตไฟพอไหม คุณมีแบตเตอรี่เก็บไฟไว้ตอนกลางคืนไหม คุณมีแปลงผักที่เลี้ยงครอบครัวได้ไหม และที่สำคัญที่สุดคือคุณมีทักษะอะไรติดตัวครับ ในโลกที่เครื่องจักรและ เอ ไอ อาจจะขาดแคลนพลังงานไฟฟ้าในบางช่วง ทักษะงานฝีมือ มนุษย์ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง ช่างไม้ ช่างเหล็ก หมอ เกษตรกร จะกลับมามีค่าตัวสูงลิ่วเลยครับ ยิ่งกว่าพนักงานออฟฟิศที่นั่งหน้าคอมพิวเตอร์อีก เพราะเมื่อเครื่องจักรทำงานไม่ได้ สองมือของมนุษย์เนี่ยแหละครับ คือเครื่องจักรที่ประหยัดพลังงานที่สุด แล้วถ้าถามว่าเราควรเตรียมตัวอย่างไรตั้งแต่วันนี้ ผมไม่ได้บอกให้คุณตื่นตระหนกแล้วรีบไปซื้อที่ดินขุดสระน้ำเดี๋ยวนี้เลยนะครับ แต่มันคือการปรับ mindset หรือวิธีคิดเรื่องการลงทุนครับ ถ้าคุณยังลงทุนโดยยึดติดกับหุ้นกลุ่มพลังงานเก่า หรืออุตสาหกรรมที่ใช้ทรัพยากรล้างผลาญ คุณอาจจะต้องเริ่มมองหาทางหนีทีไล่ครับ ลองมองหาธุรกิจที่เกี่ยวกับ Circular Economy หรือเศรษฐกิจหมุนเวียน ธุรกิจรีไซเคิล ธุรกิจพลังงานสะอาด หรือแม้แต่การลงทุนในความรู้ของตัวคุณเองครับ และอีกอย่างที่สำคัญมากคือสายสัมพันธ์หรือ connection ในระดับชุมชนครับ ในวันที่เงินอาจจะซื้อของบางอย่างไม่ได้เพราะของขาดตลาด การมีเพื่อนบ้านที่ดี การมีเครือข่ายชุมชนที่ช่วยเหลือแลกเปลี่ยนกันได้ จะเป็นตะข่ายความปลอดภัยที่สำคัญยิ่งกว่าประกันชีวิตอีกครับ ยุคหน้าอาจจะไม่ใช่ยุคที่ปลาใหญ่กินปลาเล็กครับ แต่เป็นยุคของปลาที่ปรับตัวได้อยู่รอด สุดท้ายนี้ครับ การที่น้ำมันหยดสุดท้ายหมดไปอาจจะไม่ใช่วันสิ้นโลกอย่างในหนังฮอลลีวูดเสมอไปครับ แต่มันคือการรีเซ็ตระบบปฏิบัติการของโลกใหม่ มันอาจจะเป็นโอกาสที่ดีที่สุด ที่มนุษย์จะได้กลับมาทบทวนว่าเราวิ่งไล่ตามอะไรกันแน่ เราไล่ตามตัวเลข จี ดี พี ที่ต้องเติบโตทุกปี โดยแลกกับการเผาผลาญโลก หรือจริง ๆ แล้วความมั่งคั่งที่เราต้องการคืออากาศที่ปลอดบริสุทธิ์ อาหารที่ปลอดภัย และความมั่นคงที่ไม่ต้องพึ่งพาราคาน้ำมันจากอีกซีกโลกหนึ่งครับ โลกในอนาคตที่ไร้น้ำมันอาจจะเป็นโลกที่เดินทางช้าลงครับ แต่เชื่อผมเถอะครับว่าในจังหวะที่ช้าลงนั้นแหละครับ เราอาจจะมองเห็นความสุขและความมั่งคั่งที่แท้จริง ได้ชัดเจนกว่าตอนที่เราซิ่งรถด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ได้ครับ ลองถามตัวเองดูนะครับว่าถ้าพรุ่งนี้ตื่นขึ้นมาแล้วปั๊มน้ำมันทั่วโลกปิดตัวลง ทรัพย์สินที่คุณมีอยู่ตอนนี้จะช่วยให้คุณรอด หรือจะกลายเป็นภาระ และนั่นแหละครับคือคำตอบของความมั่งคั่งที่แท้จริง ขอบคุณครับ